ต้มปลาครับ
อร่อยเลยเนี่ย โอ้โหสี่สิบบาท อันนั้นมัน ว่าหาสิบบาทเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งผักนะ
สวัสดีครับ มื้อนี้ เหมาบอครับเหมาบอ ปลานิลเลี้ยงครับ ไส้สามตัวโลครับ ครับ เอาไปสองมือแล้วท่านเบิดเป็นอยู่
กินบ่ล่ะกินข้าวแล้วสิ กินไหมเฮา แม่นหมอมาต้มกินกับโคจังนี่
ครับ
ใบกัน
บ้านเงี้ยแต่ก้อนน้ำมือนะ
แม้ขายบ้านเขาได้อยู่ดอกว่าสี่สิบห้าสิบโลนะ ปลาอยู่ใต้นี่ครับ สิพิจารณาเอาอยู่เพราะว่า คันบ่เอารถไถมาลากออกรถเรา
อย่างจ้าหน่อยแล้วกวมไป
เนี่ยย้ำ ย้ำมันเขาลากเข้าไปในเนี่ย
อืม
แล้วก็งูบลงแล้วก็ห้าวขึ้นมากันตัวเนาะแม่นบ่
แล้วก็ด่างจ้าอ้อมไว้
ลากทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่ แม่นบ่
เด้อคันมันบ่เอาบ่ได้อีหลีก็ สูบให้มันขอดลง
อ๋อบ่ถูกดอก เรียนไปนี่
เอาเราจะอีพิจารณากันเนาะ นี่ก็ เอาความคิดเห็นครับ แต่ก็สิเอาแหว่านก่อนล่ะครับให้มันเบาบางก่อน
กินบ่หัวอาหารนี่
หำกินเอาไปว่านซื้อเปีย
ละ
มัน
ทำอยู่บ้านนี้อยู่ ฮะ ทำอยู่บ้านนี้อยู่
เปียเปีย เอาพี่ มันก็อยู่หันว่าป่าเมีย
เอาเดี๋ยวไปล้าง
พี่อะว่านเปียผมมีเอาแหห้าวให้ เปียเดินเปีย
มาหมดเลย
มามา
มันพร้อมกันหลายๆปากเลย เห็นบอก มาแรกอะ
มันตื่นแล้วเด้อครับแม่นบ่ตื่น กินนี่นี่นะก่อน ตกมันแลนมา
มันบ่ได้ย่านแล้ว
บ่ย่านป่ามันบ่ย่านเลยนะน้ำบุด
อืม มันแลนวือวือมาเป็น
มึงอ้าปากกินเงี้ยดู
ล่างทางดีๆ เดี๋ยวเอา จัดสามเซนครึ่งเลยมันค่อยปลดง่าย
ถุงมือไปใส่บัดหลังวันนี่เอาไว้บ่
แต่ต้นเด้อ
เอาลงไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่ก็สิวานแห่จากเซนก่อนนะ
เจ็ดเซน
เจ็ดเซน ลูกหนักหกโลครึ่ง ให้อีกแผลนึงครับ นั่นเสียนวุฒครับ นั่นผู้รับเหมาครับนะ <laughs> ผู้รับเหมาวุฒ อันนี้บ่แม่นการเทศนะครับอันนี้ว่านเอาแท้ได้เนี่ย
เป็นหยังว่ามันที่แตกบ่แหคือของหลายแท้
เอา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 
เอาพี่น้อง ปลากับปลาเลี้ยงแล้วครับปลาหัวอาหาร เอาหนึ่งสองสาม ฮึบ ฮึบ
สอดแท้สอดแท้
เสียนวุฒอย่างว่านแหขี่ไล่ได้แหน้อยๆนึงอะ
มันของไหมของไหม
ปลาเข่าไหนนี่วานบึ้มเข่าไหนนี่เลย รอดอ่ะ
แหใส่มันออกหูขาดได้ ไม่ต้อง
โอ้บักรุ่น เกาะตายเลยเนี่ย
ดังนี่ที่พูดถึง
ตาย รุ่นเกาะตา
พันลุ่มอุ้มได้แต่อันเนี้ย เอ็นเจียว อืม
ตายตาย
บ่ตามเลยอันนี้
มันนี่ต่ำแม่ในแตกบ่ทอดแหบ่แตกอ่ะ
แม่นบ่
ใส่ปลานิ้นก็
ก็ถือก็ถือ
สามตัวโลสี่ตัวโลครับไม่มึงกูหรอ
เออนั่นถือหลาย
ขนาด
เออเอาหอยหอยเลย อืม อ่า
จังเลย
มีป่าจะโตแล้วอันนี้ เออ
พันลุ่มอุ้มเลยกูหรอ
อีกอย่างหนึงนี่มันมันหูของเราเดี๋ยวนี้แม่นบอกปืน
บ่บ่
หูด้วย วางปึ๊บเนี่ยมันแตกขวดเข่าพูดเละเดี๋ยวนี้ มือใส่บัดน้อมบาด
เนาะ จัดไปบ่ถือจากตัว
พอถึงว่ะ โอ้แต่ว่าวานปึ๊บเนี่ยมันแตกปึ๊บรถมันเนี่ย
ไปเดี๋ยวผมจัดจวดเองนะครับหมานมาตัวนึงครับประมาณใส่สองสามโลครับ บักเอฟเลยเฮ้ย จัดไป จำนาย
ไอ้พูดไอ้พูดจะโยนหลักนั่นไม่ผมอีกนะ หลักนะ
ครับ ไปสั่งเบิ่งบ่
สองโลกว่า
อืม
สองโลขีดสองขีดนะ
แล้วท่านผู้ชมสิบ่เชื่อ มันสองโลหนึ่งขีดได้บ่โลแปดขีด จึง หนึ่งกิโลเก้าขีด สวยงาม ครับ
เอาเลยเจ้าเลยนะ
ต้มปลาครับ ต้มปลาแซ่บๆอยู่โรงเรียนครับผมอยู่โรงอาหารโรงเรียน บรรยากาศดีๆครับ นะครับเป็นเมาบ่อปลาอยู่โรงเรียนครับ ครัวกะ สุดยอดละ <laughs> กินทอดไข่พร้อมมาพูดล่ะ ตู้เย็นไงครับ
มึงตามต้มบ่
ฮะ
ตามต้ม
ทำอยู่บ่
ตามบ่ยากบ่ ต้มไปปลา
ครับต้มตะปลาพอแล้วมั้ง มาเด้อกินข้าวพร้อมกันครับ ลืมเขาครับลืมโทรศัพท์ไปพูนหมดละ เอาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับ
คนมึง
<laughs> แบบเซียนวุฒิคือเก่าล่ะ กินข้าวโรงเรียนย้อนไว้สันว่า <laughs> เขาก็ว่านั่งโต๊ะดีๆนี่ ย้อนไว้ย้อนไว้กินข้าวโรงเรียน
ธรรมชาติดี
กินข้าวอัน อยู่โรงอาหารโรงเรียนครับ เอาไปพี่น้องครับลืมถ่ายคลิปให้ตัวเบิ่งแต่แรกขอโทษขออภัยครับตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วกำลังสิอิ่ม ไปไปว่านแหกันต่อครับ ครับเมื่อกี้นี่ก็ลง กวด ด่างแล้วเสียนวุฒิเอาแหสิบสองศอก เออ สิบเอ็ดศอกสิบสองเซน เอ็นปอนไง อีแตกว่าแตกชมกันครับ
เออเออ
คือจังว่าสีปิ้นนี่เดียว
ว่า
อย่างเงี้ยครับ ที่ผมไปเอาสามเซนเครื่องลง จะได้เหยียบอันนั้นทุ่นไว้วะนะ
ต้องเหยียบเถอะ
แม่นจะทำมันนี่ร้อย เหยียบให้มันเคียงๆไว้ ห้าวข้างล่างก็ได้หรอ
เหยียบแบบไหนวะ
เหยียบลงดินหน่อยไหม
แต่ในรถนี่จะขาดที่ตัวเนาะ ฮะ แต่ในรถนี่จะขาดที่ตัวเนาะ ตัวน้อยขายรถละยี่สิบบาทก็ขายได้นะในรถนี่จะขาดที่ตัวเนี่ย ขาดที่ตัวก็เจ็ดพันนะตัวนึงเจ็ดแปดพันนะตัวนึง
ห้าสิบโลนะวะดิ
บ่หาสิบโลละหาสิบตัวมันโอ้
เออร้อยโลหมดแล้ว
โห มันกัน
ตัวละสองโลเนาะ
มันกัน
บอกเพื่อนนะสิ
บอกแล้ว
เตรียมเงินมาร้อยหกสิบ
โอ้ตัวเดียวผู้ใด บ่แม่นบ่แม่นผู้ใดวัน
ได้สองโลพอดีอะ
บอลโลเก้าขีด เอาน้ำเพิ่นร้อยห้าสิบบาท
วางสามโลโมเมนต์บัดบัดจับในด่างมันคือมันใหญ่ครับเท่
บ่แม่นผม ผมกะผม ผมผมกะวาง สองโลสิบนี่ละถึง
นี่
ถึงนะ
บัดจับในด่างโอ้เท่าไหร่ ที่แรกวะ
เอาอีขาวหน่อยลงก็ได้ร้อยวุฒ
เห็นบ่
มันค่อยเห็นมันค่อยสีเบา
ที่แรกว่ามันป่าอีถบไง
ศูนย์จากน้อยป่ะ
มันต่ำนะแข้งสองเที่ยมัน คุ้มกอดอยู่
มันมีป่าปะนั่นแต่สิบสองสิบสองเซน
เอาเราว่าอยู่นี่แหละ
ก็เข้าใจอยู่กันก็สีมีแน่ละ ป่าเก่าถึงฮะ
ป่าเก่าเราว่าเห็นหลายตัวอยู่เราเอาพ่อใหญ่เจียเงี้ยนี่
อืม
พ่อใหญ่นี่ได้มาเจียเงี้ย
เฮ้ฮัง
อย่าหัวเราะนะ
อืม ครับ
หน้าบ้าน
นี่ก็วานได้มา
ว่าราคาจัดการแล้วหาทางแรง
อันนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับส่วนมาก
ฟานคนเป็นพวนเลย
เสียนล้าน ทีนี้ตอนนี้กับเที่ยงแล้วครับ เฮาสิ วันจากบาทสองบาทก็ได้พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำหรือว่านต่อครับ ป่าเฮากับบ่อเน่าหรอกครับ วุ่น น้ำแข็งเต็มเปี้ย เอา รอติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ
นี่แหละตรงไปก่อน
ขายปลามันๆเด้อแม่เทวาเอ้ยปลาครับปลานิลครับปลานิล ปลานิลเนื้อหวานๆครับคุณแม่ ปลาครับปลานิลปลานิลเนื้อหวานหวาน
หลายการมีคำห่วงอยู่
ปลานิลครับปลานิล ปลาครับปลา
จอดมีอะไรรถต้อนนะ ผมเพิ่นเดียวนี่ถึง
ปลานิลครับปลานิล ปลานิลเนื้อหวานหวานสามกิโลหนึ่งร้อยบาทครับ ปลานิลครับ ต้มอร่อยปิ้งอร่อยครับ
สามโลร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาบ่อันนี้แหม
อันนั้นโลละสี่สิบบาท อันนั้นมัน
เขายื่นเขา
ห้าสิบบาทเนาะ
คุณว่าเนี่ย
นี่เกรดเอนี่เกรดบีครับจัมโบ้จัมโบ้ คนสวยเป็นคนซื้อเลยสวยเป็นคนขายเลยครับ
อืม
เอาลูกของฉันเนี่ย
เนี่ยโตซ้ำกันเบิดเลยนี่โตซ้ำกันเบิดเลยครับ
อันนี้มันหน่อยไปเลยน้อย
น้อยก็เอาขึ้นมาให้เบิ้ง
บ่
นี่นี่
เอาไปเอารุ่นเนี่ยแม่
อันนี้ก็ได้ได้หลายโตไหม
ลายตัวกับขายยากมันน้อย
ครับ
ไปเฮ็ดกับของขาย เอาอ่ะเบิ่งเอานี่สามโล
อืม เอามูน้อยๆพอดี
เดี๋ยวผมไปส่งใจเย็นเดี๋ยวจับแหงงามคุณซื้อเลย
เพราะว่าเพิ่นนั่น
ครับผม
แล้วมาบ้าน
หลังจากที่เขาไปหาปลาขายแล้ว มันเป็นตาแดงตายังครับ ทีนี้ ขายปูขายปลาเสร็จแล้วเขาก็ต้องได้ให้กับข้าวกับน้ำครับพี่น้อง ชีวิตคนห่อกับเป็นสซี่แหละครับผม เป็นเมาบอครับ หมูที่เหลือที่เหลือขายครับ มันขายบ่เบิดหรอกครับผมเป็นปลาใส่บ่ไง เหลือขายเขาก็เอามาใส่ อยู่ได้อยู่ได้กินชีวิตครอบครัวเขาครับ ครับ ปลาที่เขาเหลือมาไว้เขาก็พอได้อยู่ได้กินเขาทอด เหลือขายครับปลานิ้นหน่อย ใส่แล้วครับนี่
ไม่อยู่กับเขาอยู่
ทอดกินครับ แล้วพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนติดตาม แล้วก็พี่น้องทางไกลก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ